สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 5 ตุลาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนะคะ คาบสุดท้ายของภาคเรียนนี้นะคะ อย่างที่ครูสีน้ำได้แจ้งนักเรียนไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะคะ คุณครูสีน้ำจะบอกนะคะ เนื้อหานะคะ รายละเอียดนะคะ ที่คุณครูสีน้ำได้นะคะ เอาไปทำเป็นแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องติดตามชมในท้ายคลิปนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 กันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหน่วยที่ 12 ที่เหลืออยู่ทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมารอได้เลยค่ะคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ หรือคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ นักเรียน ผสมด้วยสระเดียวกัน จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ทีนี้คำควบกล้ำแท้เนี่ยจะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัว ผสมด้วยสระเดียวกันนะคะ พยัญชนะตัวที่ 2 จะเป็นรอเรือนะคะ รอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ส่วนคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำที่มีพยัญชนะต้นตัวที่ 2 เป็นรอเรือนะคะ จะออกเสียงได้ 2 แบบนะคะ ก็คือออกเสียงตัวที่เป็นพยัญชนะต้นเพียงตัวแรกเท่านั้นนะคะ เช่นคำว่า สะนะคะ ก็ออกเสียงตัวสอเสือใช่ไหมคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ การออกเสียงแบบเสียงที่2นะคะ ก็อย่างเช่นคำที่นำหน้าด้วยนะคะทอทหารและรอเรือคู่กันแบบนี้นะคะ เขาจะออกเสียงเป็นซอโซ่ใช่ไหมคะ ที่ครูสีน้ำเคยบอกนักเรียนไปแล้ว เช่นคำว่า หาดทรายนะคะคำว่าทรายเนี่ยพยัญชนะต้นคือทอทหารและรอเรือใช่ไหมคะ แต่เวลาออกเสียงจะออกเป็นเสียงซอโซ่นะคะ อันนี้ก็คือทบทวนแบบคร่าวๆนะคะนักเรียน ทีนี้นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัดนะคะ หน้า 75 เราจะทำต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะคะ เราจะต่อกันที่ข้อที่ 6 นะคะนักเรียน ให้นักเรียนเติมคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำลงในข้อความให้สมบูรณ์ ในข้อ 6 นี้นะคะ เขาจะมีภาพประกอบนะคะ อยู่ที่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็บรรยายนะคะ ถึงผู้หญิงที่ชื่อละไมนะคะ นักเรียน เตรียมดินสอขึ้นมาเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ ละไมนะคะ แล้วก็มีช่องว่าง บ้านอยู่ริมลำ มีช่องว่างนะคะ เธอปลูกต้นไว้ในสวนมากมายอ่ะเดี๋ยวเรามาเติมไปพร้อมๆกันทีละคำนะคะคำแรกนะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าสร้างค่ะคำที่สองเติมคำว่าคลองค่ะ และคำที่สามเติมคำว่า กล้วยค่ะ ทีนี้อ่านรวมกันเป็นข้อความนะคะ จะอ่านได้ว่าละไมสร้างบ้านอยู่ริมคลอง เธอปลูกต้นกล้วยไว้ในสวนมากมายนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อความนะคะ อันที่สองรูปภาพที่สองทุกเช้าละไมจะไปดูแลสวนกล้วยของเธอ ในลำคลองมีช่องว่าง มากมาย เช่น ปลากาย ปลาดุก เพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนี้ให้นักเรียนเติมคำว่าปลาลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ มาต่อที่เรื่องของละไมนะคะ รูปภาพสุดท้าย คุณครูสีน้ำขออภัยด้วยนะคะ สแกนหนังสือแล้วมันเอียงค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราก็จะเขียนในเส้นบรรทัดเหมือนเดิมนะคะอ่ะข้อความชุดสุดท้ายนะคะ รูปภาพสุดท้ายละไมตัดต้นกล้วยมาหลายช่องว่าง เก็บมะเขือและขี้หนูสวนมาตำน้ำมีช่องว่างนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เธอมีความสุขในบ้านสวนนะคะ เพราะเธออยู่อย่างพอเพียงอ่ะเรามาดูนะคะ บรรทัดแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำว่าเครือนะคะ เพราะว่าประโยคเขาบอกว่าละไมตัดกล้วยมาหลายหลายเครือนะคะ เป็นการเรียกชื่อของเครือกล้วยนะคะ เก็บมะเขือ มะเขือในที่นี้คือมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะที่ลูกเป็นกลมๆขาวๆนะคะ และพริกขี้หนูสวนนะคะ มาตำน้ำพริกค่ะนักเรียน กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ โอเคเสร็จแล้วกับเรื่องของละไมนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 7 ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงตามคุณครูสีน้ำไปทีละคำค่ะคำที่ 1 ขวนขวายคำที่ 2 ไตรตรองคำที่ 3 ปลาบปลื้มคำที่ 4 ปราศัย นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 77 นะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะคะ คือคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้จะมีพยัญชนะรอเรือลอลิง และวอแหวนนะคะ ควบกับพยัญชนะต้นตัวอื่น ออกเสียงพร้อมกันนะคะ หรือออกเสียงตามตัวแรกนะคะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่าขรุขระ นักเรียนจะเอาคำนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ คำว่าคล้าย โอเค ต่อมาในช่องนี้นะคะคือคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้พยัญชนะรอเรือนะคะควบกับพยัญชนะต้นตัวอื่นแต่ออกเสียง พยัญชนะ ต้น ตัวแรกนะคะ หรือทอรอออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะบอกไปแล้วเสียงซอโซ่นะคะตัวอย่างคำเช่นคำว่าทราย หรือคำว่า พุทรานะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปค่ะแบบวัดผลนะคะให้นักเรียนใช้ดินสอระบายในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่1ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ1สลัด2ผัด3ตลิ่ง คำที่ถูกต้องก็คือ คำว่า ผลัดนะคะ ข้อที่2ข้อใดไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ 1. พลิกจริง 2. ตลาดสลาย 3. สร้อยเพลิน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่2ค่ะตลาดกับสลาย2คำนี้ไม่ได้เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปข้อที่3คำในข้อใดไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำ 1. เศร้าสร้อย 2. โปรดปราย 3. แพร่พร้อม คำตอบที่ถูกต้องก็คือเศร้าสร้อยนะคะ ไม่ต้องออกเสียงรอเรือที่เป็นตัวควบกล้ำนะคะเขาออกเสียงแค่เฉพาะ ตัวแรกเท่านั้นนะคะต่อไปข้อที่4คำในข้อใดอ่านถูกต้อง 1. สะน้ำอ่านว่าสระน้ำ 2. สุดโทมอ่านว่าสุดโทม 3. นนทรีอ่านว่านนทลี คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่2ค่ะสุดโทม เวลาเขียนนักเรียนเห็นไหมคะเวลาเขียนเนี่ยเขียนเป็นทอรอใช่ไหมคะนี่แต่เวลาออกเสียงนี่ตรงนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะต่อไปข้อที่5ข้อใดไม่ใช่คำควบกล้ำแท้1พลัดพราก2สร้างเสริม3กว้างขวาง คำตอบที่ถูกต้องก็คือสร้างเสริมนะคะนักเรียน อ่ะเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะหน้าสุดท้ายแล้วของหน่วยการเรียนรู้ที่12นะคะข้อที่6ป้าพริ้งซื้อปลากายและปลาสวายจากตลาดนัดมาผัดพริกประโยคนี้นะคะมีพยัญชนะควบกล้ำกี่คำ1 4คำ2 5คำ3 6คำ อ่ะเดี๋ยวคุณครูสีน้ำจะพานักเรียนนับนะคะคำแรกเลยเนี่ยก็คือคำว่าพิงค์ค่ะ คำที่2ก็คือคำว่า ปลานะคะคำที่3คือคำว่ากลาย คำที่4ก็คือคำว่าปลาอีกหนึ่งคำค่ะแล้วก็คำสุดท้ายก็คือคำว่าพริกนะคะ สรุปแล้วนะคะมี คำที่เป็นควบกล้ำทั้งหมด5คำนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่7ประโยคใดมีคำควบกล้ำ1คำ 1. เมื่อพูดจาปราศัยกับใครต้องพูดไพเราะ 2. ป้าสร้อยขายปลาหมึกย่างที่หาดทราย 3. ลุงแคนปรุงอาหารได้อร่อย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะคะ คำที่ควบกล้ำก็คือคำนี้ค่ะนักเรียนคำว่าปรุงนะคะ ต่อไปข้อที่8ข้อใดใช้คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำมากที่สุด 1. น้องขวัญปรับปรุงสูตรอาหาร 2. เด็กๆลุยโคลนไปหาหอยแครง 3. ผู้ชมปรบมือให้ลุงไทยพ่อเพลง คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่1ค่ะน้องขวัญปรับปรุงสูตรอาหารนะคะต่อไปข้อที่9ค่ะ ข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ 1. เด็กๆจับสลาก ได้รางวัลใหญ่ 2. ควานช้างกำลังอาบน้ำให้ช้างพลาย 3. เด็กที่ฉลาดจะขยันอ่านหนังสือคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่2นะคะ ข้อ10สุดท้ายคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำข้อใดออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกทุกคำ 1. กล้ามแทรก 2. โกรธจริง 3. สร้างแซง คำตอบก็คือคำตอบที่3ค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การเรียนการสอนนะคะทั้งหมด12หน่วยนะคะทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ครูสีน้ำบอกกับนักเรียนไว้ว่าคุณครูสีน้ำจะมาสรุปให้นักเรียนฟังนะคะเกี่ยวกับแบบทดสอบปลายภาคใช่ไหมคะ ทีนี้ แบบทดสอบปลายภาควิชาภาษาไทยของคุณครูสีน้ำเนี่ยคุณครูสีน้ำก็ได้นะคะ ทำนะคะมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะนักเรียนจะต้องย้อนไปดูนะคะย้อนไปดู เรื่องอะไรนะคะเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ไปดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะตั้งแต่ มาตรากอกานะคะเป็นต้นไปเลยจนครบนะคะจนถึงมาตราตัวสะกดตัวสุดท้ายนะคะทีนี้ดูเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องจำด้วยนะคะว่าคำไหนตัวสะกดตัวไหนอยู่มาตราอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรื่องต่อมานะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องการผันอักษรนะคะ นักเรียนก็ไปดูนะคะ ไปทบทวนนะคะ แล้วก็เรื่อง การควบกล้ำนะคะ ก็คือเรื่องที่เรากำลังเรียนกันอยู่นะคะ ทีนี้ ทำยังไงนะคะ นักเรียนจะทบทวนยังไง หลังจากคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูสีน้ำจะแนบลิงก์นะคะ คลิปการเรียนการสอนมาตราตัวสะกด ที่เราได้เรียนร่วมกันไปนะคะ แล้วก็เรื่องการผันอักษรแล้วก็คำควบกล้ำก็คือคลิปปัจจุบันนะคะ ก็เดี๋ยวครูสีน้ำจะแนบลิงก์มาให้เป็นคลิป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 เลยนักเรียนก็จะได้ดูซ้ำนะคะ จะได้จำได้แล้วก็ได้ทำแบบทดสอบได้คะแนนเยอะๆนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อเตรียมตัวในการทำแบบทดสอบปลายภาคนะคะ ทุกคนเลยแล้วก็ทุกวิชาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน